สวัสดีจ้า วันนี้ วันนี้จะปลูก ต้นต้นกระเทียม กระเทียมที่เคยปลูก ตัดกินหลายครั้งแล้ว ตอนนี้จะเอาลงดิน จะทดลอง ทดลองลงดินดูซิ ว่าจะเป็นยังไง แต่เนี่ยหัวเขาฝ่อๆแล้ว จะเอาอันที่ไม่ฝ่อ แต่ว่าเจ๊เจ๊กินหลายครั้งแล้ว เนี่ยน่าจะตายแล้วแหละ มันฝ่อๆอ่ะ จะเลือกเอาอันที่มันไม่ฝ่อ เนี่ยตัดกินหลายครั้งแล้ว ตัดต้นมันไปผัด นี่นี่มันเล็กแล้ว เล็กแล้ว ธรรมดาต้นใหญ่เบิ้งเลย กินหลายครั้งแล้ว ที่ปลูกในน้ำ ต้นกระเทียมปลูกในน้ำ จะลองดู แล้วนี่เปลือกไข่ เปลือกไข่ ไม่ได้ทิ้งนะ เอา เอามาป่น เนี่ย มาทำให้มันป่นๆ แล้วก็ผสมกับดิน เขาบอกว่ามันเป็นแคลเซียม ดูคลิปจากคนอื่นที่เขาปลูกต้นไม้อะ เขาใช้เปลือกไข่อะผสมกับดิน แล้ว มันจะช่วย ให้ ดินสมบูรณ์ขึ้น เนี่ย เปลือกไข่ เปลือกไข่จะผสมกับดิน นี่นี่ผสมแล้ว ผสมเปลือกไข่แล้ว บดไข่เปลือกไข่ บดให้ละเอียด บดแล้ว แล้วก็ผสมแล้ว ผสมกับดินแล้ว จะลอง จะลองเอาปลูก เนี่ย รากยาวมากเลย รากเขายาว รากยาวมากๆ จะลองดูนะ ใช้ดีจังเลย เมื่อวานก็ไปมานะ ที่เดอะมอลล์บางกะปิ แต่ว่าไม่มีของ ว่าจะไปซื้อมาเก็บไว้ ไม่มี มันเป็นบางช่วง บางช่วงไปเจอของดี ของถูกของดี เมื่อวานไม่เจอ นี่แหละ ลองดูสิ สรุปว่าไม่เป็นผล ไม่โตแล้ว ไม่โตแล้ว น่าจะเดสมอลเล่ <laughs> น่าจะเดส ซีแขวแขว